กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวดร.ใจเพชรกล้าจนที่เคารพยิ่งค่ะ กราบครูรู้ทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องนักศึกษาวิชารามทุกท่านค่ะ ชื่อสุภารัตน์จันโดน ชื่อเล่นชื่อไก่ ชื่อทางธรรม ชนะทุกข์ค่ะ ปัจจุบันอายุ 50 ปี อาศัยอยู่ที่จังหวัดนครพนม เป็นจิตอาสาคบคุ้นสวนป่านาบุญ 8 ค่ะ สังกัดภาคเหนือนะคะ ปัจจุบันก็กำลังศึกษาอยู่วิทยาลัยชุมชนมุกดาหาร รุ่นที่ 3 ค่ะ และเป็นนักศึกษาวิชาราม หลักสูตรอริยปัญญาตรี 7 ปี ชั้นปีที่ 1 ค่ะ วันนี้จะมาส่งการบ้านนะคะ เรื่องของทุกอริยสัจค่ะ ในชื่อเรื่องฝึกอยู่กับความเป็นจริงของชีวิตให้ได้ ค่ะ เรื่องก็จะมีอยู่ว่า ขอเล่าเรื่องนิดนึงนะคะ สั้นๆ เมื่อวานนี้นะคะ ได้เข้าร่วมรายการ สายด่วนสุขภาพพึ่งตนนะคะ ก็ เกิดเหตุทุกข์ทางใจขึ้นค่ะ แล้วเราก็ได้อ่านเวทนาที่เกิดในใจเรานะคะ ทุกข์ที่เกิดคือกังวลใจที่บันทึกเทปในรายการสายด่วนสุขภาพพึ่งตนไม่สำเร็จค่ะ สมุทัย คืออยากให้โน้ตบุ๊กที่ตนเองใช้งานในการเข้าซูมและบันทึกรายการสายด่วนสุขภาพพึ่งตนในวันพฤหัสบดีบันทึกรายการได้ตามปกติค่ะ ชอบคือถ้าหากบันทึกได้เนี่ยค่ะ ถ้าหากเราบันทึกเทปได้เนี่ย ได้สำเร็จเนี่ยเราก็จะมีความชอบตรงนี้ใช่ไหมคะ ส่วนชังคือถ้าหากบันทึกเทปในรายการไม่สำเร็จเนี่ยเราก็จะชังค่ะ ขอบอกว่านี่เป็นการเขียนครั้งแรกของไก่นะคะเพิ่งเขียนเมื่อเช้านี้เอง แล้วก็นิโรธนะคะ ก็คือ งานจะสำเร็จหรือไม่ ใจเราก็ไม่ทุกข์ จะบันทึกเทปในรายการสายด่วนสุขภาพพึ่งตนสำเร็จหรือไม่สำเร็จ ค่ะ ใจก็ไม่ทุกข์เพราะยังมีเพื่อนอีกท่านหนึ่งกำลังบันทึกเทปในรายการสายด่วนสุขภาพพึ่งตนอยู่ ถึงแม้เราจะไม่สามารถบันทึกเทปได้ แต่เราก็สามารถเป็นผู้ร่วมรายการได้ มรรคคือ วิธีปฏิบัติเพื่อให้เข้าถึงสภาวะดับทุกข์สิ่งที่เราปฏิบัติคือ เมื่อเราเริ่มบันทึกเทปรายการได้สักพักนะคะ ก็เกิดปัญหากับเครื่องโน้ตบุ๊กที่ใช้งานค่ะ คือ มีตัวอักษรแจ้งว่าข้อมูลเต็ม ไม่สามารถบันทึกได้ สิ่งแรกที่ทำคือค่ะหนึ่งเข้าไปตรวจดูในการตั้งค่าและหาวิธีแก้ไข ทำอยู่หลายครั้งค่ะทำอยู่หลายครั้งมากเป็นสิบสิบครั้งก็ไม่สำเร็จนะคะ และข้อ2ที่เราทำก็คือส่งข้อความนะคะไปบอกเพื่อนร่วมงานว่า เราบันทึกไม่สำเร็จค่ะและแจ้งเพื่อนว่าอุปกรณ์มีปัญหาคือข้อมูลเต็มเพื่อนร่วมงานบอกว่าไม่เป็นไร ค่ะ จิตก็สงบลงพักหนึ่งนะคะ ก็เกิดทุกข์ขึ้นมาอีก ก็คือยังอยากนะอยากให้บันทึกสำเร็จ ก็เข้าไปเช็คว่ามีท่านใดบันทึกเทปอีกไหม ก็เห็นว่ามีอีกท่านหนึ่งบันทึกเทปอยู่รวมแล้วบันทึกอยู่2ท่านเลยนะคะบันทึกเทป จิตก็สงบลง ต่อมาเริ่มคุยกับกิเลสแล้วค่ะว่าจะให้เราทุกข์ใจไปทำไมค่ะก็ในเมื่อมีท่านอื่นบันทึกเทปแล้วเราจะบันทึกสำเร็จหรือไม่งานก็ยังไปได้ไม่มีอะไรเสียหาย แล้วจะโง่จะทุกข์ไปทำไม จากนั้นก็หยิบหนังสือบททบทวนธรรมขึ้นมานะคะอ่านข้อที่82ก็คือ บททบทวนธรรมที่ท่านอาจารย์หมอเขียวดร.ใจเพชรกล้าจนได้เขียนไว้นะคะ ข้อที่82จงฝึกอยู่กับความจริงของชีวิตที่พ่องอยู่เป็นนิจอย่างผาสุกให้ได้ กิเลสแกยังไม่ตายค่ะขอบอกคุณ มันยังจะฆ่าแกอยู่กิเลสตัวนี้แกก็ไปอ่านอีกข้อ80นะคะบททวนธรรม2ข้อถึงจะเอาไก่อยู่นะคะ เมื่อได้นะข้อ80นะคะตัวนี้ไก่ก็อ่านข้อนี้อีกซึ่งอยู่ในหน้าเดียวกันนี้แหละเมื่อได้มุ่งหมายให้เกิดดีและพยายามทำอย่างเต็มที่แล้วแต่ดีนั้นไม่สมบูรณ์ไม่สำเร็จดั่งใจหมายกิเลสมักจะบอกว่าถ้าไม่สมบูรณ์ไม่สำเร็จจะเสียหาย จะไม่สบายใจเป็นความลวงให้ใช้ปัญญาหักล้างกิเลสโดยบอกกับกิเลสว่าถ้าได้มากกว่านี้ถ้าสมบูรณ์หรือสำเร็จกว่านี้จะเสียหายเพราะในขณะนั้นยังไม่ใช่เวลาที่จะได้มากกว่านี้ยังไม่ใช่เวลาที่จะสมบูรณ์หรือสำเร็จกว่านี้ในครั้งนั้นไม่สมบูรณ์ไม่สำเร็จจะดีที่สุดยุติธรรมที่สุดตามกุศลและอกุศลของเราและคนที่เกี่ยวข้อง ค่ะ จากบททบทวนธรรมสองข้อนี้ กิเลสไก่ก็เบาลงไปได้นะคะจากนั้นจิตใจก็สงบลงและนำเรื่องนี้ค่ะสู่หมู่กลุ่มในรายการสายด่วนสุขภาพในวันนั้นเลยนะคะกิเลสนะคะตัวเราก็อ่านเวทนาของเราเนาะก็เห็นว่ากิเลสตัวยึดมั่นถือมั่นว่างานจะสำเร็จจึงเป็นสุขถ้างานไม่สำเร็จจะเป็นทุกข์ก็หายไปค่ะตัวนี้กิเลสตายไปแล้วค่ะเพราะเราให้ปัญญากับกิเลสทำให้กิเลสยอมแพ้แล้วเราก็กลับมามีจิตใจที่เบิกบานเหมือนเดิมในเวลาไม่นานนักค่ะ วิบากร้ายมาได้ชดใช้ได้โชค3ชั้นคือ 1ได้ส่งการบ้านทุกอริยสัจของวิทยาลัยชุมชนมุกดาหารปีที่3นะคะแล้วก็2ได้ส่งการบ้านนักศึกษาวิชชารามชั้นปีที่1คือวันนี้ค่ะ3ได้ส่ง งานเขียนพุทธชนะทุกข์ในแบบของอริยสัจ4นะคะ ค่ะขอขอบพระคุณ ท่านอาจารย์หมอเขียวดร.ใจเพชรกล้าจนเป็นที่สุดเลยค่ะและก็ขอบพระคุณ ครูทุกท่านและก็หมู่กลุ่มคนมีศีลทุกท่านนะคะ ค่ะที่ได้เสียสละเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับตัวไก่เองและก็เพื่อนๆทุกท่านนะคะ และก็ ขอบพระคุณนะคะ ชื่อทางธรรมที่ท่านอาจารย์หมอเขียวดร.ใจเพชรได้ตั้งให้ได้มอบให้ไก่ก็คือชนะทุกข์ค่ะ ซึ่งไก่ก็ได้นำมาใช้เป็นกรรมฐานได้ดีมากๆนะคะชนะทุกข์ในใจเรานี่แหละค่ะไม่ใช่ไปชนะที่ไหนนะคะ ก็ ผู้ที่มีปัญญานะคะจะทุกข์ไม่นานท่านอาจารย์ได้กล่าวไว้เนาะผู้ที่มีปัญญาเนี่ยจะทุกข์ไม่นานแม้ทุกข์นะคะก็จะหาสุขเจอนะคะก็สามารถทำให้เราเนี่ย นำการบ้านนะคะมาส่งได้ในวันนี้ด้วย และก็ขอให้ ครูทุกท่าน ให้สัมมาทิฏฐิด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ อนุโมทนาค่ะไก่ ค่ะสาธุค่ะโห ก็พอบำเพ็ญก็ได้รางวัลเลยเนาะ ค่ะ ก็ที่เขียนอริยสัจสี่นะก็เห็นว่ามีความกังวลใจเนาะเกี่ยวกับที่ว่าบันทึกไม่ได้อันนี้เป็นทุกข์ของเราที่เกิดจากผัสสะที่มันเกิดขึ้นเมื่อเรารู้ว่า เครื่องบันทึก คอมพิวเตอร์เราบันทึกไม่ได้ใช่ไหมคะอันนี้คือทุกข์มันเกิดขึ้นก็คืออยากจะให้งานสำเร็จดังใจหมายนะคะอันนี้คือความยึดมั่น
ค่ะ
คือมั่นคือความอยากของเราแต่ตอนที่ไก่เขียนนิโรธนะคะ นิโรธเนี่ยเราต้องพิจารณาไปให้สุดๆเลยว่า งานสำเร็จไม่สำเร็จเราก็ต้องไม่ทุกข์ก็คือเพราะว่ามันมีตรงเงื่อนไขอยู่ว่าตัวเองดีใจเพราะว่าเพื่อนบันทึกอยู่ตอนนี้ตรงนี้เอาออกได้นะคะ เพราะว่าบางทีแม้เพื่อนไม่บันทึกนะคะคือมันหมายถึงว่างานวันนั้นนะมันล้มเหลวไปเลยไก่ก็ต้องไม่ทุกข์ค่ะอันนี้คือนิโรธ นะคะแล้วก็พิจารณาให้มันสุดๆไปเลยว่าแม้งานเราจะไม่สำเร็จเลยไม่มีใครบันทึกเลยในวันนั้นน่ะเราก็ต้องไม่ทุกข์ใจอะค่ะ ค่ะ ทีนี้ตอนที่
ขอบพระคุณพี่ออนมากเลยค่ะเป็นงานเขียนครั้งแรกของไก่ค่ะดีมากเลยที่พี่ออนแนะนำค่ะไก่จะได้ไปรวบรวมเขียนใหม่เนาะ
ค่ะ
ค่ะยังมีท่านอื่นจะแนะนำไหมคะ
ก็มีตรงนั้นที่พี่อ่อนเห็นเพราะว่ามันยังเป็นเงื่อนไขอยู่
อ๋อมีเงื่อนไข
ใช่ไหมคะเพราะมันเป็นยังเป็นเงื่อนไขอยู่เพราะว่าไก่บอกว่าอุ้ยดีใจที่เห็นเพื่อนยังบันทึกอยู่ไง แต่ถ้าสมมติว่าเพื่อนไม่บันทึกล่ะไก่ก็จะต้องทุกข์อีกใช่ไหมเพราะฉะนั้นต้องนิโรธนี่ก็คือทุกข์มันดับมันไม่มีเงื่อนไขให้ใจเราเป็นทุกข์ค่ะ แต่ทีนี้มรรคเนี่ยมันการตอนที่เราเดินมรรคนี่มันก็อาจจะมีตรงนี้มาเกี่ยวข้องอยู่ใช่ไหมคะก็พิจารณาไปแต่ให้เราพิจารณาตรงโทษของความยึดมั่นถือมั่นในใจเราอะค่ะ เห็นไหมคะว่ามันทำให้เราทุกข์กังวล อันนี้ก็คือให้พิจารณาโทษของเขาลงไป เราเห็นชัดเจนเลยว่าโอ้โหเรากังวลหวั่นไหวเราก็ต้องตรวจโน่นตรวจนี่ใจเราไม่เป็นสุขเลย คอยโทรหาเพื่อนคอย คุยกับเพื่อน อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอันนี้ก็คือความอยากสำเร็จของเรานะคะอยากสำเร็จของเรา ซึ่งมันก็ทำให้เราทุกข์
ใช่ค่ะ
นะคะก็คือให้พิจารณาโทษของความอยาก ที่เรายึดมั่นถือมั่นว่างานสำเร็จถึงจะสุขใจใช่ไหมคะ อันนี้เราก็พิจารณาโทษของ
ยังมี ไก่ยังมีอีกข้อหนึ่งยังปลอบใจตัวเองอยู่นะคะพี่ออนว่า โอ๊ยวันนี้โชคดีแล้วที่ไฟไม่ดับถ้าไฟดับเราเข้าซูมไม่ได้อีกยังมีข้อนี้นะที่ไก่ยังไม่ได้เขียนลงไปนะ คือเหมือนกับว่า
ค่ะ
เหมือนเป็นการปลอบใจตัวเองหรือปลอบใจกิเลสก็ไม่รู้
ก็มันมีหลายเหลี่ยมหลายมุมค่ะเราก็เอาเป็นนี่แหละการปฏิบัติธรรมมันก็เป็นลำดับเนาะ มันมีหลายเหลี่ยมหลายมุมในเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยค่ะเราก็อยู่ว่าเราจับตัวไหนได้ก่อนเราก็ล้างตัวนั้นก่อนค่ะ ไม่ต้องใจร้อนมันมีอยู่แล้วแต่ทีนี้เราเห็นแล้วก็จับมาล้างทีละตัวทีละตัวค่ะ ล้างโดยพิจารณาโทษของความยึดมั่นถือมั่นในใจเรานั่นแหละ ตัวที่ว่าเราอยากให้มันงานสำเร็จแต่ทีนี้ไก่ก็ เลือกบททบทวนธรรมมาได้ดีนะคะได้ถูกกับที่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นอยู่ แต่นั่นแหละก็คือให้เราพิจารณาโทษประโยชน์ของการที่เราไม่ต้องมีกิเลสตัวนี้ไม่ต้องมีความยึดมั่นถือมั่นเนี่ยเราทำดีที่สุดแหละเราตั้งใจทำดีที่สุดแต่ที่ดีทีนี้ดีนั้นมันจะเกิดหรือไม่เกิดเนี่ย มันก็ต้องเชื่อในเรื่องของวิบากกรรมนะคะ วิบากกรรมของเรากับหมู่กลุ่มในวันนั้นถ้าวิบากร่วมกันมันบันทึกไม่สำเร็จไม่มีใครบันทึกเลยงานมันล้มเหลวเราก็ต้องยินดีค่ะยินดีชดใช้ไปด้วยกันค่ะ ค่ะอนุโมทนาค่ะไก่เป็นการบ้านที่ดีค่ะอนุโมทนาด้วยค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะสาธุค่ะ
สาธุค่ะ ค่ะพี่โสเชิญ เป็น
ค่ะน้องไก่โอ้ย คนเก่งนะมีเยอะแล้วในโลกนี้อ่ะ <laughs> ในประเทศนี้อ่ะคนเก่งมีเยอะค่ะแต่คนดีมีศีลน่ะมีน้อย <laughs> เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลค่ะ พี่อ่ะมีประสบการณ์เหมือนกัน ตอนแรกแรก แรกสุดเลยน้องก็ในกลุ่มบอกว่า พี่โสช่วยอัดหน่อยวันนี้ไม่มีใครได้อัดให้พี่โสช่วยอัดหน่อยก็ถามเพื่อนว่าให้ทำยังไงทำแบบไหนเพื่อนก็บอกมาก็อัด พออัดเสร็จแล้ว เพื่อนบอกว่าอ้าวส่งมาให้หน่อยที่อัดแล้วบอกว่าจะเอาตรงไหนล่ะส่งไม่ถูกส่งไม่เป็นเพื่อนก็ถามว่าแล้วอัดไว้ตรงไหน ได้ save ไหมบอกว่า save อะไรไม่รู้ว่า save อะไรอัดอย่างเดียว <laughs> แล้วก็ เพื่อนบอกกด stop ไหมบอกกด stop ก็ต้อง save มาไม่ได้ save ผ่านครั้งแรกผ่านไม่ได้เรื่อง <laughs> แล้วก็คุยกัน ทีนี้น้องก็บอกว่าไม่ผ่านใช่ไหมครั้งแรกพี่โสไม่ผ่านเอาพี่โสต้องซ่อมครั้งที่สองพี่โสอัดอีกนะเขาก็บอกว่าพี่โสอัดนะอัดแกลเลอรี่นะ อัดแบบนั้นแบบนี้แบบโน้นโอเค ก็สอนใหม่มาก็ อัดแล้ว save เรียบร้อยอะไรเรียบร้อยพอจะส่งให้เพื่อนก็ส่งไม่ได้อีกเพราะว่า ยังทำไม่เป็นก็หอบคอมพิวเตอร์ ไปหาเพื่อนในค่ายอะไรเนี่ยแล้วก็บอกว่าเอาทีมสื่ออยากจะได้ที่อัดไว้ใช่ไหมเอาหาเอาเอง <laughs> ส่งเอาเอง <laughs> แล้วน้องก็นั่งทำน้องทีมสื่อเขาก็นั่งทำน้องแบงค์อ่ะเขาก็สอนก็บอกว่าน้องมันเยอะไปมันมากไปพี่จำไม่ได้น้องเอาไปเถอะน้องเอาที่น้องจะเอาไปแล้วกัน <laughs> เสร็จแล้วน้องก็เอาไปเสร็จตัวเองก็ไม่ได้จำไว้ในสมองเพราะมันมีความรู้สึกว่าอุ้ยมันเยอะจังมันซับซ้อนจังนู่นนี่นั่นก็เลยบอกน้องเขาว่าครั้งที่สองยังไม่ผ่านนะเดี๋ยวครั้งที่สามนะครั้งที่สามเอาให้มันคอมพิวเลยนะทีนี้ อัดอีกครั้งที่สามครั้งที่สามเริ่มหาได้ว่าอ๋ออัดแล้วเขาไปอยู่ตรงนี้นะ ก็ยังส่งไม่สำเร็จอีก <laughs> ก็ยังต้องพาคอมพิวเตอร์ร่อนไปหาคนนู้นคนนี้เสร็จแล้วล่าสุด เมื่อวานซืนก็พาไปให้ เพื่อนที่มีคอมพิวเตอร์ยี่ห้อเดียวกันนี่แหละบอกเอาช่วยดูหน่อยเอาจะส่งยังไงอะไรยังไงปรากฏว่าเขาก็บอกยี่ห้อเดียวกันแต่คนละรุ่นทำไม่ได้บอกโอ้โหทำไมมันยากขนาดนี้เนี่ย <laughs> แล้วสอนไปสอนมา ก็ยังทำไม่ได้อีกก็เลยให้น้องสาวทำให้น้องสาวปวิดาทำให้พอทำเสร็จแล้วก็ไม่ได้เปิดคอมเลยพอเช้าตอนเช้ามืดขึ้นมาวันนี้ต้องรับการบ้านพอเปิดคอมอ้าวซูมหายไปหมดเลย <laughs> เข้าหาซูมก็หาไม่เจอทีนี้หนักก็ไปกว่าเดิมอีกก็เลยบอกน้องสาวมาช่วยพี่หน่อยพี่เข้าซูมไม่ได้แน่ๆเลยวันนี้ <laughs> ไม่ได้รับการบ้านน้องสาวก็เลยต้องมาแล้วก็มาทำให้เนี่ยก็ปรากฏว่า จริงๆแล้วมันส่งอีกเวอร์ชันหนึ่งก็ได้ส่งไม่ต้องส่งกับไดก็ได้มันมาส่งทางไลน์ก็ได้บอกเอ้าอันนี้มันง่ายกว่าแล้วทำไมไม่สอนแบบนี้ <laughs> ก็เลยยังไม่ได้แก้ตัวเดี๋ยวจะมีรอบที่สี่ค่ะจะลองอัดดูว่ามันจะสำเร็จอีกไหมต้องทำไปเรื่อยๆไม่เป็นไร ไม่สำเร็จก็ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็สำเร็จเข้าสักวันแหละ ใจเย็นๆใจเย็นๆฝึกไปด้วยกันพี่ก็ยังไม่สำเร็จต้องฝึกอีกค่ะ ยังจะไปถึงขั้น share screen ก็ทุกคนก็บอกว่า ยากเกินไปไหมบอกว่ามันยากเกินไปแต่จะหัดค่ะจะพยายามค่ะ <laughs> ประมาณนี้ค่ะน้องออน
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะที่ได้ฟังเรื่องของ รุ่นพี่เนาะจิตอาสาแล้วก็คุณรู้ทุกท่านเนี่ยนะคะมันทำให้เราเนี่ยตัวกิเลสใหม่แล้วคืออย่างน้อยทำให้เราทุกคนก็ต้องผิดพลาดมาก่อนใช่ไหมคะก็คือตรงเนี้ยจะเป็นบันไดแต่ละขั้นแต่ละขั้นให้เราได้ศึกษาและจะทำให้เรา ปฏิบัติภารกิจได้สำเร็จในวันข้างหน้าค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะคนที่ทำงานลงตัวคือคนที่สวยที่สุดนะอาจารย์บอกไว้
จริงค่ะพี่ออน
<laughs> ค่ะคุณรู้ ค่ะคุณรู้เฉงจะเพิ่มเติมอะไรตรงนี้ไหมคะ
ไม่
โอเคถ้างั้นเราจะไปที่ อาลีนะคะอนุโมทนาค่ะไก่สาธุค่ะ เปิดไมค์ก่อนค่ะอาลี
พร้อมกับนมัสการอาจารย์หมอเขียวค่ะด้วยความเคารพ กับครูทุกท่าน